สนับสนุนโดยเอโรสินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพ by แมคโคร แมคโครคู่คิดธุรกิจคุณ ช่วงวัตถุดิบสูตรเด็ด
กลับเข้าสู่รายการ Food Morning เมนูจานเด็ดของเราครับ และตอนนี้ผมอยู่กับ Food Specialist ครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารไทยอาจารย์หลัง อาจารย์พงศักดิ์ทรงพระนาม สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเพชร
อาหารไทยเลิศรสงามงดความปราณีตต้องมิลืมเชฟท่านนี้ที่จะไม่ทิ้งเอกลักษณ์แบบดั้งเดิม อาจารย์หรั่งพงศักดิ์ทรงพระนาม เชฟผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารไทย
อาจารย์ครับ
ครับ
วันนี้เมนู recommend ของเราเป็นเมนูอะไรครับ
ฮะ อกเป็ดย่างนะจิ้มแจ่ว
อกเป็ดย่างจิ้มแจ่วเนี่ยวิธีการเลือกวัตถุดิบที่ดีเนี่ยเราควรจะเลือกยังไงครับอาจารย์
อืม ส่วนใหญ่นะครับเวลาเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตหรือไปตลาดเนี่ยเราก็จะเห็นนะฮะเป็ดที่เป็นตัวก่อนนะฮะเป็ดที่เป็นตัวอย่างที่เห็นนะครับว่าวิธีการเลือกซื้อเป็ดที่เป็นตัวก่อนนะฮะเป็ดที่เป็นตัวคือดูลักษณะของเป็ดอกแน่นนะครับตัวเต็มๆนะครับแล้วก็หนังสีขาวนะฮะแล้วก็ถ้าเราเห็นปากกับเท้าเนี่ยถ้ามีสีเหลืองโอเคเลยเป็ดอ่อน
ครับผม อืมอืม อืม อืม อ่า
นะฮะถ้ามีออกสีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยเป็ดเขาจะออกค่อนข้างที่จะแก่ใช้
อ๋อก็รู้วิธีการคัดเลือกแล้วนะครับและที่สำคัญสำหรับเมนูนี้
ครับ ฮะครับ อ่า
เราควรจะเลือกใช้เนื้อส่วนไหนในการประกอบเมนูครับ
อ่า วันนี้เราใช้เนื้อส่วนที่เป็นอก
ครับ
นะครับเพราะเป็นอกเนี่ยมันคือลักษณะของเนื้อเนี่ยก็คือน่ารับประทานแล้วก็มันก็ไม่มากนะเหมาะสำหรับอาหารเพื่อสุขภาพเลยครับ
อืม อืม และที่สำคัญนะครับวันนี้ครับสำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการจะนำเมนูนี้ไปใส่ใน
ฮะ ครับ
ร้านอาหารของตัวเองเนี่ยอาจารย์มีวิธีแนะนำยังไงในการที่จะเลือกซื้อวัตถุดิบให้คุ้มค่าคุ้มราคามากที่สุดครับ
ครับ ฮะ ครับ ส่วนใหญ่ถ้าเราคิดเมนูนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะต้องเลือกส่วนที่เป็นอกแท้ๆนะเราทำไมถึงต้องเลือกอกที่เป็นแท้ๆแล้วก็ทำไมถึงเลือกอกเป็ดที่แช่แข็งมันแตกต่างกันอย่างไร
ครับผม อ่า ครับผม
นะถ้าเราใช้อกเป็ดที่แช่แข็งเนี่ยเราจะใช้เฉพาะส่วน
ครับ
นะครับเฉพาะส่วนก็คือใช้เสร็จแล้วก็จบเลยนะครับหนึ่งประหยัดนะฮะได้มาตรฐานคุณภาพดีแล้วก็สดใหม่เสมอ
อืม อืม อืม
นะแต่ถ้าเราเลือกเป็นเป็ดทั้งตัวเนี่ยนะฮะเป็ดทั้งตัวก็คืออะไรครับเราใช้ส่วนอกอย่างเดียวส่วนต่างๆเป็นไงครับเราไม่ได้ใช้นะ
ครับ อืม
เสียเงินทองตรงเนี้ยไปนะฮะเพราะเราใช้ส่วนอื่นๆเนี่ยอย่างเช่นหัวเอยเท้าเอย
อืม
น่องเอยเราไม่ได้ใช้พอเราไม่ได้ใช้เป็นไงครับไม่คุ้มค่านะครับสถานประกอบการหรือผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องเลือกวัตถุดิบที่คุ้มค่าต่อการ
ครับ อืม
ขายด้วยนะสิ่งสำคัญตรงนี้นะครับ
อ่าเพราะไม่งั้นจะกลายเป็นของเหลือแล้วก็เกิดต้นทุนที่ไม่สร้างรายได้
ใช่ ใช่ต้นทุนเนี้ยเป็นต้นทุนใช่ถูกต้องครับอืม
ตอนนี้นะครับผู้ประกอบการก็ได้รู้แล้วนะครับในการที่จะคัดเลือกวัตถุดิบให้คุ้มค่าคุ้มราคาและที่สำคัญ
ครับ
อาหารออกมารสชาติดีอีกด้วยแต่ว่าช่วงหน้าครับเราจะไปลองทำกันดูนะครับว่าเมนูนี้มีวิธีการทำยังไงแต่ว่าช่วงนี้ครับไปดูกันว่าร้านอาหารร้านไหนจะเป็นผู้โชคดีได้รับของรางวัลดีๆจากทางเอโร่กับมืออาชีพใช้เอโร่ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ มืออาชีพใช้เอโร่วันนี้ออมสินพิมพ์ผลิตรับหน้าที่ตามหาร้านอาหารที่เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของเอโร่แต่ว่าจะเป็นร้านไหน เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งตามไปดูกันเลยค่ะ และตอนนี้ก็มาอยู่ที่ร้านโกปิชาแสนแสบเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในครัวดีกว่าว่าร้านนี้เขาเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของเอโร่กันหรือเปล่า พี่คะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่าตอนนี้ทำเมนูอะไรอยู่เอ่ย
สลัดทูน่าค่ะ
เมนูคุณภาพด้วยสินค้าคุณภาพแบบนี้มืออาชีพใช้เอโร่ขอมอบผลิตภัณฑ์เอโร่สินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพให้กับร้านโกปิชาแสนแสบเลยค่ะ ครั้งต่อไปมืออาชีพใช้เอโร่จะพาไปตามหาร้านอาหารร้านไหนที่เลือกใช้เอโร่ห้ามพลาดนะคะ วันนี้ออมลาไปก่อน สวัสดีค่ะ